บอกพี่บอกน้องว่าเอาบุญน้ำกัน
สวัสดีค่ะมาฮอดแล้วตำบลบ่อพันขันบอกพ่อใหญ่
ฮะ
ตำบลบ่อพันขันเนาะบ้านเปือยบ่
บ้านเปียน้อย
บ้านเปือยน้อยตำบลบ่อพันขันอำเภอสุวรรณภูมิ
ตำบลบอบ้านขันอำเภอสุวรรณภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดมาเด้อผู้ใดผู้ใดสิมาเฝ้ามาเด้อ
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
บ่มีหมองนั่งข่อยบ่รับประกัน
ไม่หมองนาง
ความปลอดภัยเลย
ไม่หมองนาง
พุ่นร้านค้าเขา
บรรยากาศ เริ่มคึกคักพี่น้อง
มามามานี่พระเจ้าพ่อพระเอก
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สาว
โอ้
โอ้มาผู้ใด
มื้อนี้คือสิหมานอยู่ มา มาฮอดก็มาพ้อพระเอกเลยทั้งสองพระเอกเลย
เออ พ่อพระเอกซะที่ของเอิญได้เบอร์ลูกคุณลูกหันนี่หวัดดีลูก
สวัสดี บ่ สวัสดีลูกว่าซั่นอยู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพระกมหอดบ่ครับนี่ครับ
พระเอก ค่ะหัวตะมาฮอด
แม่น
เข้าทางในไปนี่
บอบอ
โอ้อลังการ
หัวตะมาฮอด พระเอกฮอด
จอดที่นี่
งานสร้าง
ดี้
พื้นที่นี่กว้างบ่ครับ
กับน้องตั๋นอรรถพลพี่น้องพระเอกนิสัยดีฮอดดี้ทวีศักดิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาฟังล่ำน้ำ
กำลังหายังกินครับ
หา
หาเลาะ
กันเด้อ
หยังกิน
คือกันล่ะครับ ผม
ค่ะ
หาเลาะคือกันน่ะเลาะมาแต่พุ่นบ่ครับนี่
ฮะ
เลาะมาแต่ทางผีบ่ครับ
จอดรถไว้ทางเขาคุณ
โอ้ผมก็สิเลาะไปทางผียอดกลับขึ้นคือกันครับ ผม
ไปไป
ครับ ผมสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะปัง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 
โอ้
มันจะสวดฟังล่ำคนรถ
ต้องชุดฟังลำพ่อใหญ่คำผานพี่น้อง อย่า
อย่าฝนตกอย่าฝนตก
อย่าฝนตก
นะครับ เราจะถือท่านถือว่าท่านใช้ผิดวิสาสะไม่เคารพกติกานะครับแต่ขอให้เข้าใจความหมายของคณะกรรมการน้ำแน่นะครับ ต่อไปคณะหมอลำก็ขอเรียนชี้แจงให้ท่านทราบถ้าจะมีร้านค้าดังที่เจออยู่ขณะนี้นะครับนะครับแต่ขอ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 บคุณหลายๆ
มาพี่น้องมาเดี๋ยวพาไปเบิ้งไอ้
เพิ่นก็คงสิคิดว่าผู้ขานี่ย่างบ่สะดวกประมาณนั้นล่ะนะครับ
ไอ้สาวน้อยกำลังตั้งเวทีเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้ ที่ปลอดฝนมา
ให้ซอยกันคิดซอยกันอ่านซอยกันเบิ่งซอยกันแย่ง ในเรื่องของด่าน
ได้บ่ยี่พ่อ
ต่างๆเนาะเออครับก็คงจะเข้าใจแหละนะครับว่า
เอาไปได้บ่เนี่ย
แต่ละจุดนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดนั้นมีผู้ดูแลและมีผู้ประสานงานนะครับ ผู้มาร่วมปฏิบัติหน้าที่ก็ให้มารับของเด้อมาลงทะเบียนนะครับเมื่อกี้ที่ผู้กาก็ได้ว่าไปเมื่อว่าเนื่องจากว่าก็มีอย่างมากนะครับ คือจะได้เครื่องดื่มไปพร้อมกับน้ำนะครับ
มาที่นี่
ถ้าเอาไป
ซุ่มซุ่มนี่พี่น้องเบิ่ง
ถ้าง่วงเหงาหานอนเป็นกาแฟ
ปลอด โป่งตัว
เป็นเอ็มร้อย
ท้องฟ้าตอนนี้ปลอดโปร่งพี่น้องแจ่มใสมากเลยนะ
เป็นน้ำดื่ม นะครับ
คือว่าใสปานตาแมวเลย
ให้มารับเอานั่นครั้งนี้เตรียมพร้อมค่อนข้างที่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์บุละนะครับว่าอยากให้เกิดข้อบกพร่องนะครับให้มารับเอาจากทางกรรมการได้จัดสรรหามานะครับเอ่อซึ่งตอนนี้ก็เข้ากาเข้าใจแล้วนะครับว่าเวลา มันจะ ถึงเวลามันถึงเวลาที่เราจะปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับ ว่านะครับ ปฏิบัติหน้าที่แล้วว่า หน้าที่ของใครของมัน
เพิ่มลังต่างเวทีพี่น้อง
แต่หน้าที่ฉันคุณไม่ต้องมายุ่งนะครับ
อย่ายางไว้หลาย ยางน้ำบ่ทัน
ว่าเป็นห่วงไหมนี่
เรียนเอาสุดตัวขยางประท่าน
เออ หลายผู้หลายคนก็บอกว่า
ส่วนหลวงหญิงนั่นน่ะ
คำว่าบ่ต้องมายุ่งหมาย
อุ๋งอิ๋งมาแล้วเด้
หลวงหญิงมาแล้ว
ถึงว่า บ่ให้มาสั่งความบ่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจแน่นะครับ
อย่าฟังดิ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานเพื่อส่วนรวมอีหลี
สาดใส่ห้อง
นะครับเฮ็ดงานเพื่อส่วนรวมอีหลีนะครับ แล้วก็กำนันถนอม การชนะสอนกำนันตำบลบ่อพันขัน
มาแล้วนี่พี่น้องมาหอแล้ว เวทีกำลังตั้งเลยทีเดียวเด้อดีเด้อเด้อ
ต่อมาก็คือคุณพ่อบุญโฮมสุขันหานะครับ
ทีมงานบาลาบานอน
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อพันขันของ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
พี่น้องได้มอบความไว้วางใจให้ได้ทำน้ำได้
เพชรที่ใสก็เป็นเพชรพี่น้องเพชรบ้านแพงเพชรบ้านแพง
ให้ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ ขึ้นบนเวที
เนี่ย
นะครับ
ไปเด้
เพิ่นจังสีได้เปิดงานได้พี่น้องนะครับขั้นตอนมันเป็นจังสั้นนะครับ
อ
ต่อมาก็คือ คุณพ่ออำนาจวันโน พ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งนะครับ
เป็นงานประเภทนี้งานบุญ
ต่อมาก็คือพ่อผู้ใหญ่เทพพิทักษ์จันทสิริ
งานบุญ ออกพรรษาพะนะเพิ่นว่า
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด
อ่าทางคณะกรรมการเพิ่นได้จ้างไว้ตั้งแต่
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อพันขันก็คือคุณพ่อวันชัยวดีนกอง
ปี 63 พุ่นพี่น้อง ตั้งแต่ปี 63เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศ
นะครับ อดีตนายกตำบลบ่อพันขัน
เด้อพี่น้องเด้อถือว่า สถานที่ไข่แม่นสาวน้อยเพชรแพงผมว่าค่อนข้างแคบอยู่
ต่อมาก็คือ ผอรัฐพลนามคำผอโรงเรียนเจน้อยสุขสวัสดิ์
เพราะว่า เพราะว่าคัน คันสาวน้อยปกติแล้วต้อง คนคนสิหลายกว่านี้นะ
นะครับ ต่อมา
เลยมาเด้อ
ผอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพก็คือ คุณพุบุภานะครับ คุณบุภาพุบศิลา
กำลังตั้งอยู่พี่น้อง
ผอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเจือน้อยสุขสวัสดิ์นะครับ
อันนี้เต้นมิกพี่น้องเต้นมิก
ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่พวกเราได้ให้เกียรติท่านนะครับ
เต้นมิกเต้นมิก เด้อนี่เด้อ เนี่ย
ต่อมาก็คือคุณสำราญ นามมโนนะครับ ผู้จัดการ
ผู้ใดอยู่ใกล้ฝ่ามาเด้อพี่น้องเด้อ
ตะวันแดง ที่กรุงเทพนะครับ ต่อมาก็คือคุณสมพงษ์อ้วนหินกอง
อย่าแน่ตาฝนนี่ล่ะโอ้ยขึ้นแหล่คักแหล่แน่แต่พี่น้องเบิ่งมีแต่ก่อนไง
นะครับ ขึ้นบนเวที ต่อมาก็คือคุณ
อ่าจังสั่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สีมา
พิษ สมัย
อ่า อัปเดตคลิปให้พี่น้องเบิ่งรัวๆเด้อพี่น้องเด้อนี่
พันลา นะครับ
เบิ่งหน่อยๆไปกันนี่อีหล่าบ้านไหนลูก
ต่อมาคุณ
บ้านไปหน่อยครับ
อยู่บ้านไปหน่อยเลยบ่
แมน
โอ้ดีใจบ่มื้อนี้มีหมอลำ
ช่อ รวยจ๋า
ดีใจครับ
อีหล่าเคยเบิ่งจักเที่ยบ่พี่อุ๋งอิ๋งลูก
นะครับ
บอ
พลชาย
เคยเบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งจักเที่ยบ่
บอ
บ
ต่อ่มาคุณคร
อืมเห็นบ่
ู
ดิเธอเปิดมื้อไหน
อรุณศักดิ์
ปิดมือ
ปี
เปิด
เปิด
วงศา
น่าจะมืออื่นมั้งครับ
นะครับ
นั่นเห็นบ่หั่น
นี่คือเป็นบุคคลที่ขึ้นบนเวทีที่จะทำพิธีเปิดงาน
เนี่ย ครับ ไปพี่น้อง ถ้าไป
นะครับ
ไปหาถ้าไปเบิ่งบรรยากาศ
คือเขาเห็นจังสี่มาสุปีเนาะพี่น้องเนาะ
บรรยากาศสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อได้คลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติเพิ่น
ตอนนี้เวลาก็หาโมงกว่าๆสี่หกโมงแล้ว
เขาขอจตุปัจจัยไปขอเพิ่นเพิ่นก็ให้ความร่วมมือ
ทางทีมงานกำลังเที่ยว
เขาก็มีการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ตั้งอยู่พี่น้อง
ต่อมาก็คือคณะกรรมการผู้ที่จะ
นี่นี่นี่
เป็นผู้ให้นะครับ บุคคลดังกล่าวที่กล่าวมา
อ่านี่เด้แฟนพีดีเจตัวนี้
ก็คือมีการผูกป่าเข้ามาให้ขวัญและกำลังใจเพิ่นนะครับ คณะกรรมการ โดยเฉพาะคุณแม่บุญเพ็งเด้อคุณแม่บุญเพ็งหวนจิต
พี่พี่ นึกว่าว่าพ่อผู้ใดพี่
ทัศนีนะครับประสานครับ
พี่น้องเอ้ย เห็นบ่คัน
เพื่อนเพื่อน
ฮะ
พ่อโดนแล้วบ่
ๆนะครับ
ว่าเพึ่งมาหอดพี่
ไปแน่ที่
อ่ะพี่ดีเจอยู่ไหน
พี่ดีเจบ่ได้มาเฝ้าบ้าน
บ่
เนี่ยส่งแต่มือกล้องมาผู้เดียว
ถ่ายเพิ่นผูกแอวให้เพิ่น
ฮะ
นะครับ
ส่งแต่มือกล้องมาผู้เดียว
ส่งมาของเมื่อผู้เดียว
ให้ดีอกดีใจมีความภาคภูมิมี
ไปน้ำกันบ่
ฮะ
ความยินดียินดี
ไปไปทั่วภาคกลางน้ำกันบ่เฮาสองคน
บ่
ส่วนก็เอาไว้บ้านเบิดเลยฮะเอาไปน้ำกันสองคนตัว
ให้ความร่วมมือกับบรรดาพี่น้องชาวบ้านไปหน่อย
ข่อยบ่ไหวแหมข่อยขับรถบ่ไหว
ต่อไป นะครับ
โอ้ยานฝนเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหล่บางเบิดแล้ว
นั่นคือความหวัง และความปิติยินดีของชุมชนเป็นหน่อยสมสวัสดี
แม่นบ่ อ่าซ้ำนี่ก็เด้อพี่น้องเด้อ
ให้โอกาสบุคคลดังกล่าว